คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายทีทิซี่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เล่นก็มาเปิดกล่องเว้ย <laughs> นั่นแหละนะ ก็ อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ผม ทำงานอยู่นะแต่กว่าคลิปนี้ลงงานก็คงเสร็จแล้วแหละนะเพราะว่าตอนที่อัดอยู่เนี่ยคือผมก็อยากจะปล่อยคลิประหว่าง นี่นะไม่อยากให้มันล้างแต่ว่าคือ นะ มันไม่ค่อยจะมีเวลา นี่ก็ไฟลนตูดที่หายแล้ว นะ แต่ว่าคือถ้าผมเสร็จงานแล้วเนี่ยคือผมก็จะว่างยาวๆว่างบ่อยๆแล้วล่ะนะก็ถ้าคลิปนี้ลงก็แสดงว่าผมเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับที่ปล่อยให้ล้างไปก็ ประมาณช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาที่ผ่านมานะครับก็ แบบ คืองานมันเยอะจริงๆนะครับมันมา อยู่ช่วงนี้กันเยอะ ผมก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลานะแต่ว่าก็คือถึงไม่มีเวลาก็พอจะเล่นได้บ้างอัดได้บ้างอะไรพวกนี้แหละนะ ก็แต่ว่าคือกว่าผมจะทำคลิปลงคลิปนึงเนี่ยมันจะต้องแปลงไฟล์ต้อง ทำปกทำอะไรอีกนะคือ มันก็ต้องใช้เวลานะถึงแม้ผมจะไม่ได้ตัดต่ออะไรก็เถอะ นะครับก็แค่เอาไฟล์มาเรียงๆกันนะอาจจะมีใส่ซับบ้างใส่อะไรบ้างก็นิดนึงก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าคือเวลาว่างมันน้อยครับผมก็พอว่างก็อยากจะดูเกมนะ <laughs> ก็นั่นแหละจะมาเถอะบ่นมากเหม็นขี้ฟันไปดีกว่านะครับ ไปเลยละโหเปิดกล่องนะครับรอบนี้มี6กล่องนะครับแต่ต้องขอก่อนบอกก่อนเลยนะว่าอ้าวมันเปลี่ยนละ ไอ้ Weekly Bound ครั้งที่แล้วไม่ได้เล่นนะครับคือไอ้เกนจิกับฮันโซสู้กันคือผมไม่ใช่ไม่ได้เล่นเล่นแล้วแต่ไม่ได้อัดนะเพราะว่าผมลองดูแล้วมันไม่สนุกครับ คือมันก็มีให้เลือกแค่2ตัวนั้นแหละแล้ว เลือดก็เป็นตัวละ400แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย คือมันลองเล่นแล้วก็มาหาความสนุกไม่ค่อยเจอเล่นธรรมดาสนุกกว่า แต่รอบนี้เป็น Weekly Bound อันใหม่ อะไรเนี่ย Mystery Hero On death you will respawn as a randomly selected hero ก็คือเลือกตัวไม่ได้แค่นั้นเองนะ ก็คือถ้าตายแล้วก็จะได้ฮีโร่ตัวใหม่ ตายแล้วก็ได้ตัวใหม่ โอ้อย่างนี้ ulti ก็ต้องนับใหม่ด้วยดิ ก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ผมว่าคงไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น มันไม่เหมือนฮีโร่ไม่ใช่ไม่ มันไม่เหมือน Hearthstone อ่ะ มัน Tavern Brawl มันสนุกอ่ะ มันมีแบบ เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะ ถ้ามันคนละเกม แต่ไงผมก็ไม่ได้ว่างอัดอยู่ดีนะครับเราเปิดกล่องแล้วกันนะครับ เปิดกล่องมัน ใช้เวลาน้อยนะ ผมอัดไม่นานนะครับ นี่ กล่องแรกเป็น epic ครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ผมซื้อไปละ Legendary ของเดว่านะครับ นี่สีเหลือง Stinger นะครับ Stinger แปลว่าเหล็กในนะครับ ไหนมีเหล็กในไหมดูซิซูมไม่ได้ด้วย <laughs> ก็สีสวยดีครับ แต่ว่าหน้าของเดว่าจะไม่มีสัญลักษณ์ไอ้ตรงขีดๆเหมือนคลาสสิกอะ นั่นๆๆอย่างนี้มีน่ารักนะครับ แต่อันนี้ไม่มี แล้วก็ผมจะจริงๆจะบอกว่าผมสั้นก็ไม่ใช่นะครับ คือมันรวบไปอยู่ข้างบน นั่นแหละนะ อันนี้ถึงจะเรียกว่าผมสั้นจริงๆ จริงๆอันนี้ก็สวยนะ จริงๆผมยาวก็ดีแล้วนะ แต่นี่ก็โอเคนะครับ สีหุ่นมันก็สวยดี นะครับ ดูรูปลักษณ์หุ่นแล้วมันก็โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นผึ้งหรือต่ออะไรสักอย่างนะครับ เป็น Stinger ตามชื่อมันนะครับ ก็คือเหล็กใน ถ้าไม่ผึ้งก็ต่อแหละ หรือตัวสักอย่างที่มันยิงเหล็กในได้อะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละนะ ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ ช่างมาเถอะ ก็แค่ซื้อ skin มา skin เดียวนะครับ Legendary กล่องแรกครับ Epic ครับ เราเปิดเลยแล้วกัน Epic 1 rare 1ครับ เซนยัส เซนยัสเป็น Epic ไม่รู้สวยไหม เดี๋ยวลองไปเทียบตัวอื่น อันนี้เป็น โอ้ กดยากอะ อันนี้ของจังแรดนะครับ สเปรย์ มันกดอันซ้ายสุดยากเหมือนเดิมเลย ของ Widowmaker ครับ ก็สีก็สวยดีนะ คือ Legendary ของ Widowmaker แม่งมันเด่นเกินว่ะ สีแม่งขาวแม่งโคตร เด่น
Completion date. <laughs> Then it's done.
อันนี้เสียงของลุงต๊อบจอน กล่องถัดไปเป็นแรนะครับ จังแรดนี่สเปรย์ ก็คงไม่ได้ใช้นะ ลุงต๊อบจอน
Expert completion date. <laughs> Expert worksmanship.
ก็คงไม่ได้อะไรมากครับ Widowmaker นะครับ อย่างที่บอกเนี่ย โอ้โห แม่งขาวเลยอะ แล้วแบบมันเด่นนะอยู่ไกลๆ แม่งอีกฝั่งนึงเห็นน่ะ ผมว่าไอ้นี่ก็โอเคนะ สีมันสวยดี จริงๆมันก็สวยแต่ว่ามันเด่นอย่างที่บอก มันเด่นเกิน นัวเนี่ยจริงๆผมก็อยากได้แต่ผมไม่ได้ คือเพื่อนผมนะไอเชฟใหญ่อะนั่นแหละแม่งติ่งค่ายพิศาจอย่างแรงนะครับมันขนาดมันซื้อไอเซตเดียวกับผมแล้วนะไอเซตใน นั่นอะไออะไรนะ ไอซีดีคีอะเซตเดียวกับผมอะ Origin Edition 30 กว่าเหรียญนะถูกแต่ได้ Origin Edition ด้วยนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้นัว skin แค่นั้นเองนะไม่ได้ skin นี่แหละ แต่เพื่อนผมบอกไม่ได้ มันเนี่ยมันโอ้หาไม่ได้อีกแล้วนะเว้ยบอกซื้อไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหาโค้ดไปขาย <laughs> ผมไม่มาอยู่ข้างหน้า <laughs> มันซื้อใหม่ครับมันซื้อใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะซื้อ Origin Edition ของ Battle.net เลยเนี่ยแหละนะครับก็59เหรียญป่ะ59หรือ69วะจำไม่ได้ละ ช่างมันเถอะแต่ผมไม่เป็นไรนะผมคิดว่าเดี๋ยว skin นี้เดี๋ยวสักชาติหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาขายหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างนะครับ คลิปนี้ก็ frame rate ก็โอเคแล้ว60แล้วครับก่อนหน้านี้ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไร frame rate มันหาย แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีเสียงแทรกไหมผมอยู่ข้างใน <laughs> ผมเป็นก้อนเลย ก็ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยครับคลิปที่แล้วเนี่ยเสียงแทรกนะครับ ผมไม่รู้แก้ยังไงครับผมพยายามแล้ว คือผมฟังดูมันไม่มีไงแต่พออัดออกมาแล้วมันมีไง มันเป็นโปรแกรมอัดผมใช้2ตัวไม่ก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ รอดูเอาเลยกัน อ่ะกล่องเดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมดูอะไรไปว่าเสัญญาเกือบลืม ไม่สีเขียวนะตอนแรก ก็เด่นไปหน่อยนะสีมันออกเหลืองๆแต่ก็สวยอยู่ใส่เลยแล้วกัน เนี่ยผมว่าเนี่ย Legendary สวยดีนะ ลา สัญญตาอิฟลิตไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าผมจะอยากได้ลามากกว่า เซนยาผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ด้วย อ่ะกล่องถัดไปแล้ว กล่องที่2ครับแร1ท่า pose ของลุงท็อปจอนนะ Victory Pose เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในแล้วกัน สเปรย์ของท็อปจอน สเปรย์ของจังแรดแล้วก็เสียงของริปเปอร์
Left behind.
กล่องถัดไปก็ยังเป็น rare อยู่ครับแม่ง legend ไม่มานานแล้วเนี่ย ลุงต๊อบจอนได้ Victory Pose ใช้เลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นแค่ Victory Pose ก็คือถ้ายืนเก๊กๆตอนที่รวมกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไฮไลท์อย่างเงี้ย คือมันจะเป็นฉากตอนที่เราได้ Play of the Game นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ได้สเปรย์ ได้ของลุงต๊อบจอน3อันเลย แล้วก็ Reaper
You look like you've seen a ghost. No one left behind. What are you looking at? You look like you've seen a ghost.
อันนี้ดีกว่าแล้วเนี่ยมึงทำหน้าเหมือนเห็นผีเลย <laughs> อ่ะ กล่องที่3ครับ เงินเพิ่มแสดงว่าต้องได้เงินไม่ก็ได้ซ้ำ นี่ไง <laughs> แหล่ซ้ำด้วยแม่งเอ้ยเกจิ แต่อันนี้สีไม่ค่อยสวยแล้ว แต่ผมได้นานแล้ว สีเหลืองมันเด่นเกิน ได้15เหรียญนะครับ สเปรย์ของแบชชั่น แมคครี อันนี้สวยครับ สเปรย์นี้สวย Wanted นะครับ Dead or Alive แล้วก็เสียงของเมอร์ ซี่
I'm not a miracle worker. Well, not always.
ว้าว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  มาแล้ว Legend มาแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยเปิด เปลี่ยนแล้วครับ สเปรย์ เมอร์ซี่
My prognosis is excellent. I'm not a miracle worker. Well, I have my eye on you. How barbaric. I'll send you my consultation fee.
ก็เสียงมีเยอะเหลือเกิน แล้วก็แบทชั่น สเปรย์ อ่ะ เรามาดูกันครับ Legendary กล่องที่เท่าไหร่นะ กล่องที่4ใช่ไหม ผมมีอยู่6กล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่4นะครับ Legendary ยังไม่เคยได้ Legend 2เลย ว้าว แมคครี มันเหมือนจอมโจร ไอ้จอมโจรแซดอะจอมโจรซีอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ละ แต่มันไม่ได้ใช้ปืนนะ อันนั้นมันใช้ดาบเลเปียป่ะ ไอ้ผมว่าคล้ายๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ใส่หน้ากากโรบินไว้เนี่ย <laughs> สวยอยู่ครับ สวยอยู่ Mystery Man ซินมิสตา skin อะ ผมว่า skin คลาสสิกเธอสวยแล้ว ตูดเธอแอนดี <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะ อะไร Tracer ได้สเปรย์นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็สเปรย์ของ Roadhog เป็น rare นะครับ Legend โผล่มา1ครับ แมคครี แมคครีผมมี skin นิดหน่อย จริงๆสีฟ้าก็สวยแล้วนะ แต่เนี่ยมันเปลี่ยนเยอะกว่า เล่นไม่เป็นไหนจริงๆ ไม่ค่อยชอบเล่นด้วย ไม่ได้สีเหลืองก็ดีละ มันจะเด่นเกินไปละ เดี๋ยวนี้มืดดีครับ แต่นี่ก็โอเคนะ แต่อันนี้ก็ดีแล้วครับ มันผ้าคลุมไหล่แม่งเหมือน Assassin's Creed เลย ก็โอเคอะ ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นนะแต่มีไว้ก็ดี Roadhog ครับสเปรย์ อันเดิมดีแล้วครับชอบน่ารักแบกไอตัว โมโมทาโร่ไม่ใช่ไอชื่ออะไรนะลูกท้อลูกท้อป่ะ ลูกท้อแหละนะซิมิตราได้ skin เดียวนะครับ จริงๆสีเดิมสวยแล้วนะแต่นี่มันก็ไม่เป็นไรเด่นหน่อย ผมว่า skin แบบเป็นคลาสสิกเปลี่ยนแค่สีนะมันค่อนข้างโอเคแล้วนะ ผมว่า skin พวกนี้มันยังไงไม่รู้ว่ะ แปลกๆนี่ก็ไม่โชว์ตูดเลยโทเนี่ย นี่ต้องโชว์ง่ามตูด <laughs> ของแท้ต้องโชว์ง่ามตูด อันนี้ก็สเมิร์ฟเลย ชนเผ่าสเมิร์ฟ จริงๆมันก็สวยอยู่นะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน ได้ก็ดีนั่นแหละ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สเปรย์ของเทเซอร์นะครับ อ่ะกล่องที่5ครับ ก็ ทำไมผมได้แค่แบบอันไหนอันนั้นอันเดียวเลยวะ ซ้ำอีกทำไมผมไม่ได้แบบกล่องอะไรที่แบบเป็น rare แบบ มี rare 2ชิ้นหรือแบบ epic 1 rare 1หรือ epic 2อะไรอย่างงี้แม่งไม่ได้เลยแบบกล่องสีไหนก็ได้อันนั้นอันเดียวตลอด เลย
Let them eat cake.
เสียงซ้ำนะครับ
I'm off the hook.
สี จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่านะครับ แล้วก็เสีย
You have to let it go.
งของน้องเหมยนะครับ กล่องสุดท้ายก็เป็นแหล่โหแหล่เยอะมาก
Turn it up in my headphones. I'm off the hook. Hey, listen up.
这个世界值得我们奋战。
<laughs> มัน <laughs> ภาษาจีน
You have to let it go.
เนี่ยเป็นเสียงอังกฤษก็โอเคนะ
Hang in there. Sorry, sorry, I'm sorry. 这个世界值得我们奋战。
เอาใช้ก็ได้ เอาใส่อยู่ดีกว่ามันดูกระแดะดี <laughs> พูดเสียงจีนแต่ตัวนี้ก็น่าจะมาจากประเทศจีนนะถ้าจำประวัติไม่ผิด อะไรสักอย่างนั่นแหละแต่มันใช้เสียงจีนจริงๆสีเหลืองสวยกว่าครับแต่มันเด่นเว้ย <laughs> ไม่รู้ดีไหมวะ สีเขียว เหลืองสวยกว่าจริงๆใช้เหลืองไปก่อนแล้วกันถ้ามันเด่นเกินก็ค่อยเปลี่ยน ก็หวังว่าคลิปนี้จะไม่มีเสียงแทรกนะแต่ถ้ามีผมต้องขออภัยด้วยครับเพราะผมคงลบเสียงแทรกให้ไม่ได้ด้วย คือเคยใช้โปรแกรมลบแล้วมันลบไม่ได้ครับ ไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ อ่ะกล่องสุดท้ายครับเปิดเลยแร่2ได้ไหมอ่ะ โอ้โหแบบแร่เดียวอีกอะ ฮันโซ skin ฮันโซนะครับเสียงของ
D.Va 1, bad guy 0.
ดีว่านะครับ
I want to hug you like big, fuzzy Siberian bear.
อะไรวะ Siberian Bear หมีของหมีประเทศไซบีเรียอะไรก็ไม่รู้ไอตัวเนี้ยมัน ภาษาอังกฤษนะแต่ว่ามันอังกฤษเป็นสำเนียงผมไม่แน่ใจมันประเทศอะไรอ่ะมัน นั่นแหละนะ ไม่รู้ว่าอิตาลีฝรั่งเศสเฮียอะไรก็ไม่รู้แหละแถวๆนั่นแหละนะก็ไม่รู้มันมาจากประเทศอะไร เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ดิจะดูอันขวาสุด Heal Up Soldier 69ทหาร69 <laughs> อ๋อรูปนี่ไงอ๋อ ก็ว่านึกว่าไอ้นี่เป็นไอเทมที่มันอยู่ด้านหลัง อ่ะกล่องก็หมดแล้วนะ เราไปดู
Mecha leads the way. D.Va 1, bad guy 0. Love, D.Va. D.Va 1, Mecha leads the way.
อันเดิมดีแล้ว ฮันโซ ไม่สวย นาฬิกาปลุกดังครับ ไหนวะ แป๊บหนึ่ง ไฟดับนาฬิกาปลุกครับพอดีว่าเดี๋ยวต้องไปเรียนละ ก็ตั้งไว้นะ สเปรย์ของทหาร69ใช้นี่ดีกว่า ที่มันเป็นพิกเซลเป็นตัวเล็กๆน่ารัก แล้วก็สายา
Strong as the mountain. I want to hug you like big, fuzzy Siberian bear.
อะไรก็ไม่รู้อาศัยเพื่อ มันมีประวัติไหมเนี่ย มันไม่มีบอกว่าใครมาจากประเทศอะไร อย่างว่ามันเป็นเบต้าอยู่นะ ต้องไปหาอ่านข้างนอกอะนะครับแพ้ผมแม่งนำจะ30แล้วเนี่ย เกือบละ29 29ป่าวะ เออนั่นแหละ <laughs> ช่างมันเถอะ ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นเองด้วยนะครับ ไม่เป็นไรแพ้ชนะเดี๋ยวผมค่อยไปปั่นเพิ่ม ก็กล่องก็หมดละนะ ก็คงได้เวลาไปแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ คงจะมีคลิปของ Overwatch มานะแต่ ตอนนี้ยังไม่ว่าง <laughs> นะครับก็ได้แค่เปิดกล่องไปก่อนนะครับ ก็ เท่านี้แล้วกันนะผมหมดเวลาละคงต้องไปเรียนแล้วครับ ก็ นั่นแหละจริงๆวันนี้เรียนไม่นานหรอกเรียน3 ชั่วโมงเอง นั่นแหละแต่ถึงเวลาก็ต้องไปโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับ